อ้าวฉันทำมาแล้ว
เอ๊ะมันร้อนก็อย่า
อันนี้มาสาธิต
หลบไปลูก
ไหวก็ไวอะใครจะไวกับกัน เดี๋ยวจะสาธิตให้มันดูถ้าทำที่นี่2 ชั่วโมงไม่ทัน เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วจะได้นั่ง
คนอย่างทำไม่ได้ เงียบ อ่ะเดี๋ยวฟังนะคะ นักเรียนเห็นคุณครูสิริพรกับคุณครูนงรัตน์ กำลังทำ ขนมครก กับขนมอะไรคะ
ปีนี้ไม่มีบัวลอยลูกปีนี้ไม่มีบัวลอย
รอสักครู่
รอสักครู่
เดี๋ยว คุณครูสิริพรจะให้ชิม
แล้วทำที่นี่2 ชั่วโมงไม่ทันหรอกถ่ายรูปแล้วจะได้จบ
ปอ
เดี๋ยวหล่นหก
ปาดอก อ่ะนักเรียนลองนึกชื่อขนม
ก็จะใส่
นึกชื่อขนมไทยๆเลย
ไปขนม เฮ้ยไฟแรงจัด แจ้เปียกไปวางข้างเปียกเธอเปียก เดี๋ยวนี่ต้องโชว์ให้มัน
ไม่มีจะไปซื้อไม่ใช่แล้ว
พร้อมเดี๋ยวเขาจะบอกเราเอง
นักเรียนพร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าว เมื่อปีที่อ้าวเดี๋ยวจะอธิบายว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง
เดี๋ยวจำแล้วไปเขียนรายงานเด็กโต
ยังไม่กินนะขนมที่แจกยังไม่ทานนะ
ไปเขียนไปทำไปเขียนวิธีทำมา
อันนี้เป็นพืชที่เราปลูกที่บ้านเราต้องใช้แฟงแก่ อ้าวฟังให้ดีฟังให้ดีแฟงแก่เท่านั้น แฟงอ่อนจะทำไม่ได้
เอาไม้มาปะ
นะนี่อันที่หนึ่ง
ไอ้คนฟังก็ฟังไอ้คนไม่ฟังก็ไม่ฟัง
อ้าว อันที่สอง ใครตอบคุณได้บ้างอะไรเอ่ย น้ำตาลทราย ถูกต้อง อ้าวอันที่สามใครรู้จักอันนี้มั่ง ปูนกินหมาก นี่คือที่จะต้องทำปอกแบบนี้แล้วหั่นเป็นชิ้น
ประโยชน์ได้
นะคะ หั่นเป็นชิ้นนี่ครูสมมติหั่นให้ดูนักเรียนเป็นอย่างนี้เป็นชิ้น และจะต้องเอาแฟงนี้ ไปแช่น้ำปูน นะคะเดี๋ยวครูเอาปูนใส่กะละมังตรงนี้ เพื่อเอาแฟงไปแช่เป็นเวลา1 ชั่วโมงฟังให้ดีนะไปแช่มันจะแข็งตัวมันจะไม่เละ นะคะเดี๋ยวครูจะแช่ไว้ให้นักเรียนดูนะลูกนะ ใจเย็นๆนะคะ ครูก็จะเอาแฟงอะแช่ในน้ำปูน นะแช่ไว้ครูจะหั่นสาธิตให้นักเรียนดูนิดนึง นะคะ อ้าวพอแช่เสร็จ สมมติครูแช่ไว้เต็มแล้ว นะคะครูแช่ไว้ นะคะ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
แม่ขนาดหนูใส่นิดเดียว หมายบอยมันบอกว่า แม่พี่โอ๋อย่าบอกว่าหวานเปล่าลูกหวานเปล่าลูก
ขนมไทยโบราณแหวง
อร่อย ขนาดหน้าตาขี้เหร่อร่อยเลย
อร่อยไหมคะ
หน้าตาไทย
ไม่เอาอีก
จะชมหรือจะอะไรนี่ที่ว่าหน้าตายังไง
แย่ป.5 บอกมันขอวนอีก เดี๋ยวอยากให้อนุบาลหน่อยอนุบาลยังไม่ได้กิน เดี๋ยวแบ่งเทถ้วยไว้อนุบาลมันเยอะแล้วใส่ถ้วยไว้ต่างหากแกใส่ถ้วยไว้ตรงนี้ ใส่ถ้วยไว้ตรงนี้ หยิบเลยหยิบไปคนละชิ้น
หยิบเลยลูกหยิบเลย
อ่ะ หยิบเลยค่ะหยิบเลยเดี๋ยวเขาให้อนุบาลนิดเดียวพอ อนุบาลหนึ่งมันยังนั่งเรียนอยู่ในห้อง วันนี้ครูเขาทำกิจกรรมฮะ อ่ะหยิบเลยลูก เดี๋ยวจะได้หมดเวลาเดี๋ยวจะมาขนมครกบ้างลูก ไม่เดี๋ยวจะไป
แม่โอบอกว่าให้เอาที่เรามาจุดอย่าให้มีไฟลุกเดี๋ยวไฟข้างในนั่น
ต้องให้มันค่อยๆแล้วอูขึ้นมาไงแล้วมันก็จะร่อนตามมา
โอ้พี่แจ้ตอนแรกน้องออยเขาอยากจะเอาไข่
ถ่ายลงยูทูบเลยนะคะขอร้องเสียใจเลยค่ะ
ไข่นกกระทา ไปล้างเลยแปรงฟัน
ไอ้บอยไปซื้อไข่นกกระทามาง่ายกว่าอีกเนี่ย
ปอมาช่วยคุณยกนี่ไปตรงหน้าหน่อย
บอกแล้วว่าใช้ครบอาหารกลางวัน
ไปโน่นสิ
ป้อม
จะมานั่ง
มันจะกรอบหรือมันจะไม่กรอบเป็นหยาดกระทะ
ไปไว้หน้า
ใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บเอง นั่งเทเดี๋ยวเท เก็บ ไหนยกไปหมดเลยแหละ
ใบไม้ร่วงเนี่ย
เดี๋ยวไปนั่งตรงโน้นก่อนตรงโน้นเดี๋ยวอนุบาลใจเย็น
เอากรอบ
อะไรแม่อยู่ตรงนั้นแป๊บนึง
รอ9 โมง